เจ็ดปีแล้วครับอ่าเจ็ดปีลุงบอกกินมาเจ็ดปีแล้วจากอาการมากินกาแฟอของเรากล่องนึงค่ะน,นี่ค่ะนี่กินฟรีหนึ่งกล่องค่ะ,คะอันนี้ก็ให,<ม>ให้ให้ลุงให้ลุงได้กินเนาะ<ม>นอ่าคต้องถึงต้องถึงใจวิดีโออันนี้อะครับค่ะอันนี้แกล,ลุงมา,มารับมารับมารับต่อนะคะคือลุงแกมากินแล้วแกบอกว่าแกดีขึ้นค่ะดีขึ้นมากๆจากแกแกเดินไม่ได้อ่าอาการเป็นยังไงบ้างคะ พอกินขึ้นมันก็มันมันกรารู้ขึ้นไปมาไปมามันสะดวกขึ้นเลยคล่องขึ้นครับง่ายๆนะแต่ผมปั่นไม้แช่ตั้งแต่เจฟาถึงเจ้าพยาววันนี้การละกายก็รบอกติดตัวมันไม่เหนื่อยคือเหมือนเรายังไงก็ปกตินะไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยผมไม่เหนื่อยเลยค่ะรูนเดียวกันผมยังแค่ลุงแล้วบอกอ่ะ ของเรานะคะมายืนยันจากลุงที่แกแก,กมาเห็นแกแต่เมื่อวันนั้นเนาะที่พูดให้ฟังพูดให้คัาผิวต่อไปแดงฟังนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวจริงเสียงจริงแกมาหาวันนี้จะโทรมาหาเมื่อเช้าค่ะโทรมาหา,าบอกว่ามาผิดซอยอา่ามาเราไปตามหาร้านไม่เจอด้วยก็บอกร้านแบบต้องดีเตือนหา ኢስስፈስ <laughs> መሰስ